ครีมกันแดดแบ่งออกเป็น สอง ประเภทนะคะ หนึ่ง คือ Chemical Sunscreen หลักการก็คือเป็นการใช้สารเคมีในการดูดซับรังสี UV ชนิดที่สอง คือ Physical Sunscreen เป็นการใช้สารปกป้องในการเคลือบผิวและสะท้อนรังสี UV ออกจากผิวของเราอะค่ะ การเลือกครีมกันแดดนะคะ ข้อแรกเราจะต้องดูค่าของ SPF หรือที่ย่อมาจาก Sun Protective Factor เป็นค่าบ่งบอกระดับการป้องกันรังสี UVB ยิ่งค่ายิ่งสูง ยิ่งมีความสามารถในการป้องกันรังสี UVB ได้มาก ข้อที่สอง ค่า PA หรือ Protective Factor จะรายงานเป็นค่าบวกนะคะ ก็จะมี หนึ่งบวก สองบวก สามบวก สี่บวก ยิ่งจำนวนบวกมากก็ยิ่งกันรังสี UVA ได้มาก ข้อสาม บางชนิดจะเขียนว่า UVA แปลว่ากันแดดตัวนี้สามารถป้องกันรังสี UVA ได้ค่ะ การใช้ครีมกันแดด ข้อที่หนึ่งก็คือต้องเลือกประเภทครีมกันแดดที่เหมาะสมนะคะ การที่เราจะเลือก Chemical หรือ Physical เนี่ย เราก็ต้องดูข้อดีข้อเสียของเขา กลุ่มของ Chemical ข้อดีก็คือว่าทาแล้วจะค่อนข้างกลืนไปกับผิวแต่งหน้าง่าย แต่ข้อเสียก็คือมีโอกาสแพ้ง่ายนะคะ ส่วนครีมกันแดดประเภท Physical ข้อดีก็คือเหมาะสำหรับคนที่แพ้ง่าย ข้อเสียก็คือหลังจากทาแล้วหน้าจะค่อนข้างขาววอก อาจจะดูหน้าลอยเวลาเราแต่งหน้าค่ะ ข้อที่สอง การเลือก SPF หรือค่า PA ที่เหมาะสมกับกิจกรรม เช่นเราทำกิจกรรมกลางแจ้ง ก็ควรเลือกค่า SPF และ PA ที่สูงกว่าการทำกิจกรรมในร่มนะคะ ข้อสาม กิจกรรมที่ทำให้โดนน้ำ เช่นว่ายน้ำ หรือออกกำลังกายกลางแจ้งที่เหงื่อออกมากๆ ควรเลือกกันแดดที่มีคุณสมบัติกันน้ำด้วยค่ะ ข้อสี่ การทาครีมกันแดด ควรทาก่อนออกแดดอย่างน้อย ยี่สิบถึงสามสิบ นาที ข้อห้า การใช้ปริมาณกันแดดที่เหมาะสม ต้องดูที่สถานะของกันแดด ถ้าเป็นเนื้อครีม เราจะใช้ประมาณ สอง ข้อนิ้วชี้ต่อหนึ่งครั้งต่อหนึ่งหน้านะคะ ถ้าเป็นสูตรที่เป็นน้ำนม เราสามารถบีบเข้าที่ฝ่ามือขนาดไซส์ประมาณเหรียญสิบของเราค่ะ ข้อที่หก กิจกรรมที่โดนน้ำหรือเหงื่อออกมาก ควรทาครีมกันแดดซ้ำทุก สองถึงสาม ชั่วโมง ข้อที่เจ็ด การใช้อุปกรณ์อื่นๆที่ช่วยป้องกันรังสี UV ร่วมด้วยกับการใช้ครีมกันแดด เช่น การถือร่ม สวมหมวก หรือใส่แว่นกันแดดก็จะช่วยค่ะ ข้อแปดนะคะ คนที่มีประวัติที่ว่าหน้ามันหรือว่าเป็นสิวง่าย ควรเลือกครีมกันแดดที่เหมาะสำหรับคนหน้ามัน หรือเหมาะสำหรับคนที่เป็นสิว เพื่อลดโอกาสการกระตุ้นการเกิดสิวเพิ่มค่ะ